สวัสดีครับพบกับผมช่อง มงคลชีวิตมีสิทธิ์กันทุกคน อันนี้ เป็นอีก EP หนึ่งที่ผมจะมาพูดว่า ทำไมบุคคลธรรมดาเนี่ยถึงมีโอกาสได้พระสมเด็จแท้ มากกว่า บุคคลที่เป็นเซียนหรือแม้กระทั่งคนรวยหรือเจ้าสัวด้วย ทำไมผมถึงคิดแบบนี้ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับ เราลองหลับตานึกภาพดูครับ ย้อนกลับไปสัก200ปีหรือช่วงที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างพระ ส่วนที่หนึ่ง ว่ากันว่าพระสมเด็จเนี่ยสร้างแล้วสามารถเอามาละลายน้ำเพื่อรักษาโรคหาได้ นั่นหมายความว่ายังไงครับนั่นหมายความว่าถ้าเป็นผมออกแนว ถ้าเป็นหนังก็จะเป็นแนว โรแมนติก comedy อย่างที่เขาพูดกันนะครับ นั่นหมายความว่าสมเด็จพระจารย์โตอาจจะอย่างรู้ได้แล้วว่าอาจจะเกิดโรคระบาดขึ้น ก็เลยพยายามทำพระเพื่อให้ปุถุชนหรือเพื่อให้สามัญชนหรือให้คนทั่วไปเนี่ยครับ ได้เอาพระไป เอาไปครับเอาไปพยายามแจกพยายามทำพยายามแจกแบบไม่มีเงื่อนไขบิณฑบาตแจกเดินไปเจอโจรขโมยบอกพอหรือเปล่าโยมไม่พอมาเอาอีกนะ ไม่มีการขายไม่มีการซื้ออะไรงั้นเดินแจกสวดธรรมดาแจก บิณฑเอาที่แจกไม่พอไปโยนลงน้ำอะไรก็แล้วแต่สมมุตินะครับ ถ้าคิดแบบผมจะคิดว่าสมเด็จพระจารย์โตอาจจะยังรู้ด้วยฌานว่าอาจจะเกิดขึ้นโรคระบาดขึ้นในบริเวณนี้ปีนี้วันนั้นปีนี้ปีนั้น วิธีเดียวก็คือเอาพระสมเด็จเนี่ย ไป แจกให้ทั่วถึงเท่าที่ตัวเองจะทำได้ก่อนเผื่อว่าจะมีคนที่มีบุญญาธิการหรือ มีคนที่มีความรู้ที่เขาเรียกว่ายาคูคือคนที่เป็นหมอแผนปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ยครับ ที่เขามีทุกยาแหละแต่ที่เขา จะขาดจริงๆเลยก็คือกระสาย คำว่ากระสายเนี่ยคือ พระเนี่ยไม่ใช่ว่าถ้าพูดแบบผิวเผินเนาะก็คือเอาไปแช่น้ำละลายน้ำให้กินที่จริงแล้วไม่ใช่ขั้นตอนน่าจะมากกว่านั้นเพียงแต่ว่าเอาพระสมเด็จเนี่ยไปเป็นกระสาย ถ้าเกิดไปบดละเอียดแล้วกวาดคอมันก็คงไม่เหลือพระสมเด็จแล้วมั้งครับเพราะช่วงนั้น โรคระบาดโรคหาเนี่ยระบาดทั่วประเทศ เนื่องจากว่ายาคูหรือผู้วิเศษสมัยก่อนเนี่ยรู้ว่าเอาพระสมเด็จเนี่ยเป็นตัวกระสาย ก็เลยเอาไปเป็นกระสายยาอาจจะไปจุ่มน้ำหรือไปบดนิดหน่อยหรือคือใช้นิดหน่อยอ่ะคือใช้แค่เป็นกระสายไม่ใช่เป็นทั้งหมด ของยารักษา อันนำมาถึงการบอกต่อว่าถ้ามีพระสมเด็จแล้วเนี่ย พระสมเด็จสามารถเอามาละลายน้ำแล้วก็ดื่มกินแก้โรคหาได้นะ ในเมื่อคนปุถุชนคนธรรมดาเห็นความเห็นคุณอันวิเศษของพระสมเด็จแล้ว วิธีเดียวที่เขาจะรักษาข้าวของมงคลสิ่งมีค่าไว้ได้ก็คือพลาง การพรางพระสมเด็จก็มี 2-3 วิธี วิธีหนึ่งในนั้นก็คือทาสีดำๆยาลักลงรักอะไรนั่นนะครับนั่นก็คือการพราง แล้วก็อีกพรางวิธีหนึ่งเลยคือไม่บอกใครเลยว่ามันคืออะไรก็วางไว้อย่างนั้นนะครับ
โอ้ไม่เจอหน้าเจอตากัน 2 วันเลย
อันนั้นก็พราง ใช้การพรางเนี่ยครับคือรักษาพระสมเด็จมาเพราะฉะนั้น
เมื่อคืนอยู่ที่บ้านตอนไหนพี่น้อง
พระสมเด็จก็เลยอยู่กับประชาชนมาก
รอบนี้
ที่สุดเนาะอันนี้ทุกคนที่มีพระสมเด็จก็อย่าเพิ่งเป็นนั่งคิดเหมือนเซียนนะฮะว่ามันจะอยู่ในคอเจ้าสัวอย่างเดียว อันนี้ปลายคลิปนี้เดี๋ยวผม ฝากเพื่อนเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
แก้วพี่เอาไปตลาดนัดกัน